พี่เฟยชื่อเรื่องมุ้ยเฟยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับอะไร
อ่าเป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เขา ปกติเขาอาศัยอยู่บนดอยดอยหนึ่งที่ ที่ ไม่ไม่ได้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วเขามีหน้าที่ต้องเป็นม้าขี่ม้าขี่ก็คล้ายๆคนทรง ของหมู่บ้านเพื่อรับบาปเคราะห์แทนชาวบ้านที่เจ็บป่วยทรมาน แล้ววันหนึ่งมีเหตุให้เขาต้อง ต้องลงมาในเมืองเพื่อมาพบเจอชีวิตจริง
ค่ะ
ของคนจริงๆที่ที่กระทำกับเขามากมาย
เห็นบอกว่าเป็น ย้อนไปสามสิบปีที่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับคือคือเราดีไซน์เรื่องนี้ให้ให้เกิดขึ้นในยุคประมาณยุค เก้าสิบ นะครับมันคือด้วย art direction ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเราเลยเราเลยตีกรอบมันให้เกิดขึ้นในยุคนั้นเพราะว่า ผมผมรู้สึกโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ายุค เก้าสิบ เป็นยุคที่คนหัวเป้เยอะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะไรเงี้ยมันแล้วมันมีเสน่ห์ของมันมีเสน่ห์ของมันมันมีแบบ device อะไรบางอย่างที่ที่เราชอบเราเป็นเด็กยุค เก้าสิบ เราก็จะชอบอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าก็มีความสะพรึงมีอะไรในนั้นเลยในเรื่อง
มีทุกอย่างครับ
มีความสยองขวัญ
ทุกอย่างเรื่องเรื่องนี้มีทุกอย่างจริงๆสตาร์ทที่ดราม่ามีแอคชั่น มี thriller มี horror มี ทุกอย่าง ทุกทุกอย่างครบมาก
location ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหน พอเรื่องราวแบบประมาณ
อ่า อ่ามันก็จะมีพวกป่าพวกบนดอยบ้างแล้วก็มีในเมือง คือทีมทีมงานก็ทำการบ้านค่อนข้างหนักเพราะว่า เดี๋ยวนี้เราเวลาเราเราทำหนังพีเรียดนะครับมันก็จะข้อจำกัดด้าน location option ก็จะน้อยลง แล้วเราก็ต้องควบคุมอะไรหลายอย่างมากแบบห้ามเห็นป้ายห้ามเห็นรถห้ามเห็นอะไรที่มันผิดยุคอะไรเงี้ย แต่มันท่ายากนิดนึงแต่ว่าผมว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงที่จะทำมันแบบนั้น
แสดงว่ากองถ่ายนี่ก็โหดเลยใช่ไหมคะเพราะว่าถ่ายในป่าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนักแสดงรีวิวซิเป็นไงบ้างคะโหดไหม
อ่าครับแพท
เหนื่อยดีค่ะเหนื่อยดี
เหนื่อยดี
กำลังแบบเพลินๆ
เพลินเพลิน เราถึงชอบชอบอะไรแบบนั้นชอบความยากลำบาก
หนูไม่รู้หนูพูดไปก่อน
เอา เอาพูด character เราหน่อยเป็นไงบ้างในเรื่อ่ง
เอ อมุ้ยมุ้ยเฟยรับบทมุ้ยเฟยค่ะก็เอ่อ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นผู้ถูกเลิกตอนเด็กๆอะไรเงี้ยให้แบบเออเป็นร่างทรงม้าขี่ตอนเด็กก็อย่างที่พี่เพชรเล่าเลยก็คือหนีลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเรื่องราวมากมายแล้วก็สุดท้ายก็เออ หนูเล่าได้ใช่ไหม
ตามกลับไปล้างแค้นอ่ะ
เออกลับไปล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในรูปแบบไหนก็ว่ากันไป
ใช่
เอาในร่างทรงมีเวอร์ชันเราไหม
ฮะ ยังไงนะคะ
ไอ้บทที่เราเล่นอะ character ที่เราเล่นอะเราแบบยังไงบ้างเราพูดกับ brief แล้วเราตีโจทย์เขาเรียกอะไรตีโจทย์ตี
คือคือว่าเรื่องของโครงสร้างของตัวละครบทอะไรเงี้ยมันถูกตีกรอบมาตั้งแต่เด็กไม่ได้ไม่ได้เจออะไรเลย
ความ
แล้วก็ทำให้มีความแบบจริต innocence ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เพราะว่าไม่ได้รับรู้อะไรเลยอยู่แต่บนนั้นถูกแบบสั่ง ให้ทำทุกอย่างถูกขีดเส้นตลอดเวลา
ยากไหมพอแบบทุกอย่างมันเหมือนแบบถูกตีกรอบ
เออหนูว่าเหนื่อยมากกว่า
แสดงว่าการตีความหรือการแสดงไม่มีปัญหาเลยเลย
เอ่อณตอนนี้แพทยังไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าทีมค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ partner ทุกคนแบบโอเคมากๆ support กันดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์
ที่ประมาณนึงค่ะ
ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ทันดูปีหน้าแน่นอนใช่ไหม
อ่าก็เร่งอยู่ครับ ถูตูดอยู่ตอนนี้ก็ถูตูดอยู่
รู้อยู่ อ่ะมีใครอยากเสริมไหมเรื่อง character character ในเรื่องเป็นยังไงครับ
ครับก็
character ในเรื่องเป็นยังไง
ครับผมก็รับบทเป็นภูมิครับ ก็จะเห็นใน teaser ที่ปล่อยไปเมื่อกี้ก็เอาง่ายๆรับบทเป็นนักท่องเที่ยวแล้วกัน
อ่า
ที่เผลอหลงทางเข้าไปในในในดอยที่เขา เกิดอะไรขึ้นหมู่บ้านนี้ ซึ่งจะเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรไม่อยากเล่าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดูในในซีรีส์
ทุกอย่างมัน คือเราจริงๆเราอยากพูดเยอะกว่านี้เราอยาก
จริงอยาก
ตัดให้เห็นภาพเยอะกว่านี้แต่มัน
spoil
ต้อง
มันจะเป็นการ spoil แล้ว แล้วมันจะเนี่ยเสียอรรถรสนิดนึงก็เลยพูดพูดกว้างๆไปก่อน
อ่าเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นว่า อ่า
แต่ว่าผมว่ามันแน่นอนขนาดผมแบบขอตัวเป็นแบบเหมือนคนคนอ่าน
ค่ะ
อ่านเรื่องนี้โอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมมันถึงแบบ มันครบทุกรสอย่างที่พี่เพชรบอกมาจริงๆใช่หนักหนักหน่วงมาก แล้วพี่แพทอะหนักแน่นอน
ค่ะ
หนักแน่นอน เพราะว่าเนี่ยมุกมุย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 เฟยมุยเฟย
ใช่ใช่
บางทีแบบหนูเห็น breakdown มาแต่ละวันหนูก็แบบ แอบงอแงบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋อน้องมอสไหม อ่ะพี่น้อง
พี่เบสพี่น้องอ่าน้องครับ
ครับ
character ในเรื่องเป็นยังไงครับ
ก็ เรียกว่าเป็นเป็นตัวที่ทำให้มุ่ยเฟยต้องไปเจอ เรื่องราว มากมายนะซึ่งตอนที่ผมอ่านบทเนี่ยมันมันมีหลายตอนมากที่ ตอนจบตอนเนี่ย ผมคิดในใจว่าเฮ้ยอย่านะพอเปิดไปอีกหน้าหนึ่ง มันแม่งคือเป็นแบบไอ้นี่โดนอีกแล้วคือมันมันโดนขึ้นไปเรื่อยอ่ะโดนหนักเกินกว่าที่ผมคิดเอาไว้ ทีแรก แล้วมันหนักมันไม่ใช่หนักแค่เท่าเดียวนะมันหนักหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนจนคิดว่า มันไม่น่าจะมีคนที่มาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ได้
แสดงว่าเรื่องมีอะไรให้ลุ้นตลอดใช่ไหม
ใช่โดยโดยที่มันเป็นตัวผมเองที่ไปพาเขามาเจอเรื่องพวกนี้ด้วย
เป็นแบบช่วยของดี
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วผมเป็นคนดีในเรื่องนี้แต่ว่าด้วยด้วยด้วยกรอบกรอบที่มันทำให้ผมต้องเป็นอย่างนี้
อ่า ออกตัวก่อนแล้ว เออเออนี่ไง
ใช่
ดีก็ได้
อ่ะก็ได้อ่ะ
ดีก็ได้
ออกตัวป้องกันตัวไว้ก่อนหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
บางทีเราไม่ดีบ้างก็ได้
เอาแต่เราดีนี่เรื่องนี้เราไม่เคยดีเท่านี้มาก่อน
อ่ะเราดียังไงคะเรา
อ่
หรือเปล่า
ดียังไงคะ
าโอเค
เอ้ย
เราบอกได้แค่นี้เราเป็นคนดี
spoil spoil อีกนิดนึงค่ะเอาที่ในเรื่อง
อ๋อ
character ครับจริงๆแล้วเป็นตำรวจครับก็เป็นตำรวจแล้วก็คอยตามสืบคดีมุ่ยเฟยแค่นั้นเองบอกได้แค่นี้
ได้แค่นี้
เรื่องก็ต้องบูต้องอะไรบ้างสิถ้าเป็นตำรวจ
ก็มีมีมีบู๊จริงๆก็จะมีเรื่องเรื่องปมของตัวละครแดนไทยอยู่ ก็ ต้องไปรอดู เพราะว่าจริงๆทุกตัวละครเขาจะมีปมแต่ละตัวครับซึ่งซึ่งตัวละครมีมิติทุกตัวใกล้ๆกัน มีความหมายทุกตัว ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็มีความหมาย
นี่
ในเรื่อง character เป็นไงบ้าง
รับบทเป็นไตเติ้ลครับ เป็นหนูน้อยนักสร้าง
เฮ้ยอยู่ในรับสร้าง
สร้างบาดแผลไว้เต็มเลย
อ๋อ
สร้างมาแบบเป็น อันนี้คือ spoil ได้แค่ไหน
ก็ถ้า spoil เยอะกว่านี้ก็จะ เหมือนกับเดาได้เลยว่าเป็นยังไง เพราะว่าผมเป็นตัวสร้างจริง
มันต้องรอดูเนาะ
สร้างเรื่อง
ใช่ สร้างเหมือนกัน ผมตัวก่อฮะสอบสอบสอบของตัวก่ออยู่ตรงนี้ตัวเสริม
ตัวช่วยมีตัวช่วย
นี่นี่นี่ตัวช่วย
ตัวช่วย
นี่ถือว่าไปแบบไม่ spoil แล้วกันนะ
แม่ตัวแม่
character ในเรื่องเป็นไงบ้างคะ
ชัดเจนครับ
น้องๆบอกตัวแม่ในเรื่อง
ตัวแม่
ตัวพี่พอค่ะ
ตัวพี่
ถ้าตัวแม่ตัวเจเลยเขาค่ะหนักสุดนี่ได้ลองมาจากพี่ค่ะ ไปตามพี่ค่ะ
จริง
ก็เลยลุยค่ะก็เป็นพี่สาวที่ มีอาชีพค้าขาย ขายที่นาผืนน้อย แค่นี้แล้วกันแค่นี้แล้วกัน
ร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะพี่เบส
อะไรนะคะ
ร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างซนกันไหม
สนุกค่ะเก่งมากเลยอ่ะเก่งเราก็ ให้ให้เขาไปหนักๆปุ๊บพอเขาบู๊ไปบู๊มาคือเราก็แกล้งสลบเป็นลมไปอะไรอย่างเงี้ยแนวแนวนั้นตามวัย ตามวัย สนุกค่ะสนุกเก่งมาก นี่นี่นี่รุ่นนี้
รุ่นนี้เลย
นี่นี่
อาจารย์อาจารย์
เอาหน่อย
แรงนะ
อาจารย์ไม่ได้อันนี้ของแรงของแรง
ในเรื่องเป็นไง
เป็นเจ้าเป็นเจ้าของดอยครับ
ก็เหมือนที่เห็น
ยิ่งใหญ่เลย
มหาเศรษฐีแห่งดอย
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของจิตวิญญาณ ก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวดูกันในไฟเลยครับ เป็นเจ้าของดอยเป็นเจ้าของจิตวิญญาณเนาะอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธา เท่านั้นพอครับ
ไว้แค่นี้พอต้องดูเลยต้องรอดู
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มันเข้าปาก
ได้แค่นี้แหละ
มันบอกได้คำเดียวว่าแบบรับประกันความเดือด
แสดงทุกคนต่างก็มี character ของตัวเองที่ชัดเจนมากแต่ว่าเราบอกได้แค่นี้จริงๆครับเราไม่อยาก spoil ไปมากกว่านี้เพราะมันมันมีผลผูกพันกันหมด ทุกคนทุกตัวละคร
ค่ะค่ะปีหน้าจะได้ไปดู
ก็
ต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไง feel ไหนอารมณ์ไหนจะได้เจอ
ผมว่าผมว่าลองเปิดใจกับซีรีส์ไทยเนาะคืออันนี้เราทำเป็น original นะครับเราไม่ได้รีเมคเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าคนไทยคนไทยสามารถทำซีรีส์ดีได้ขาดแค่การ Support จากคนดูนะครับ ก็ช่วยๆกันดูซีรีส์ไทยหนังไทยทุกอย่างที่คนไทยทางคนไทยผลิตนะครับ แล้ว วงการมันจะได้แบบ run ไปยาวๆ แล้วจะได้มีคอนเทนต์ดีๆแบบ ที่เราภูมิใจในฐานะเป็นของคนไทยแล้วฝรั่งมันจะเอาของเราไปรีเมคบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ